M16
ผมคือ The Axe นะฮะตอนนี้ฮะ
อ้า
ผมคือ The Axe ฮะ ลีเจนแนฮะลีเจนแน สับหัวกระจุยฮะ รู้ไหมว่ากูทำอะไรเนี่ยบู
อ่าน
ฮะ
เออ ลองอ่านดูก็ใช้ได้นะ M4 ใครจะเก็บ
เอ๊ะ
เก็บดิ
เอาเลย
เต็มที่
เอาดิ
เก็บไม่ได้ของเต็ม
อ่ะกูใช้ซอง
เก็บเองก็ได้ปะ
แล้วทำไมไม่เก็บเองอ่ะ
แล้วเก็บแล้ว นี่
เฮ้ยกูมีกระสุน มันเอา
ศูนย์เลย
เฮ้ยทิ้งไปไหนวะ
M4 อะ ไหนวะ
เดี๋ยวนี่
ไหนไหนไหน
เก็บเอาเลย
เฮ้ยทำไมเก็บไม่ได้เก็บได้เก็บ
ปิด PVP ยังครับ
ได้เก็บได้
ฮะ
ปิด PVP ยัง
โอ้มันต้องบู ไปเลย้
โอ เยี่ยมมากครับ
เพื่ออะไร
ไม่บอกกันแล้วครับ
ไม่มืดจังวะ
ไม่เป็นไรกูมีไฟแช็ก
โอ้โห
โชว์เทพก่อนซะหน่อย
เดินลำบาก เอื้อยังไม่ฟันเลยขุดลงไปนอนแล้วไอ้เหี้ย จัดครับ ลุงแมคโดนัลเอื้อ เอื้อ ลุงแมคโดนัลครับ
ปล่อยเขาไปเขามีปืน
ใช่ครับเราบูครับเราสายบูครับ
เอาไงตรงนี้
ข้างหน้าที่มีประเด็นครับ
เฮ้ยเก้
มี มากกว่า10ตัว
กูเบิกเงินก่อน
บอกกันนะ
เ
สวัสดีค่ะรับอะไรดีคะ ไม่ใช่น้ำเซเว่นไป
กูซื้อโค้กก่อนแป๊บนึงเดี๋ยวไป
ชิบหาย เจอโคกส่งโค้กให้มวยอ่ะ
เอามาซื้อได้ด้วยเหรอ
เปิดแล้วนะเว้ย
ไอ้
ซื้อได้ป่ะ
เบื่อน้องลูกครับ
เอาเลยฮะ
มาตั้งแต่ตอนที่มันยังมานิดเดียวเนี่ย
เอาทุนหมด
ไอ้ขวานเล็กอะขวานเล็กกู
จะเลือนเลย
ต้องรอให้มันเข้ามา
ดูข้าวเว้ย
อยู่อะไรตอนนี้
มึงหิวข้าวมึงแทนที่จะมาช่วยกัน
โอ้โห แรงมากตอนนี้ฮะ
โอ้บังยังวะ
มีปืนก็บูดิคนมีขวานต้องอยู่ข้างหลังเด้
เดี๋ยวนะ
เด็กดอกเด็กดอกเด็กดอก
เออ
เด็กดอก
ไอ้เหี้ย ไอ้
ซอมบี้ไฟไหม้
ไฟ
ต่อหน้าต่อตา
โอ้
ยังแรกอะ FPS ร่วงกราวเหลือ5ต้องให้มันเข้ามาแล้ว รอให้มันเข้ามาถึงเนี่ย
ซึ่นมืด ให้ตายเถอะ กูจะเอาอะไรไปสู้วะเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยว หาอาวุธกัน มีเปล่าวะ
อุ้ยอุ้ยโดนกัดอุ้ยยิ้มหาย
ฮะ
เอื้อเอื้อ
อ้าวเวน
สดเกิน เอื้อ สดกูวิ่งแล้ว
กลับกลับกลับ
อ้าว ให้ตายเถอะ
เลือดมึงเหลือ 8 เกีย
ปิดประตู อ้าว
จบ
เออ
เลือดไอ้กินเหลือ40 อ่ะ
โหแตก
กลับก่อนไหม
ตู้ปิดไม่ได้มึงก็รออยู่เนี่ยรอยิงอ่ะมันจะมาทีละตัวทีละตัว เออ ปัด
ไม่มีปืน
นึก
โอ้ไม่มีลูก
เอาว้าวชิบหายแล้ว หนึ่งสองสามเฮ้ย
เดี๋ยวนะ
หัวแตก headshot headshot bitch อยู่จุดนี้เลยนะ
เดี๋ยว
เลือดเหลือ40เขายังปูได้นะ
ไม่มี
เขาเคยฝึก
ไม่มีอะไรสู้ได้เลย
ปรมาจารย์
เดี๋ยวแป๊บนึง
คอนมาจาก
ไฟฉาย
ทอนะฮะเด็กดอกมาเด็กดอก จึ๊กเอาว่าชิบหายแล้วเลือดสิเออตายแล้ว
ฮะ
กูจะฆ่าบูมเนี่ย
เอ้ย อ้าวเวน
นะฮะเหลือคุณ ณัฐศักดิ์ฮะ
มา
มิสเตอร์ณัฐศักดิ์คนเดียวฮะ
พ่อกู
มิสเตอร์แอปพลิเคชันนะทอแป๊บแม่งก็เก็บพั่วแม่งก็เก็บ มึงไม่เบิกโค้กไหนฮะ
นั่นการ
ปูเลยเลือดเหลือ 84อ่ะเอาพั่วเฉาะหัวเลย
เจอ หัว ใจ
เออ เฮ้ยเออมันทำเป็นจอบได้เว้ย ขี้ขวา ไหนเราก็เออมึงจะเอาไปเฉาะมึงจะไป บูเลยแค่เดียวมึงกลัวอะไรมึงหยองเหรออย่าไปหยองเลยเออ
ใครแม่งเรื่องด่านนี้
เออใครเรียกด่านนี้ปะ
หืม
เฮ้ยเล่นด่านนี้ไหมเล่นด่านนี้ไหมแก้มือแก้มือ
มือไหนอ่ะ ซ้ายขวา
เดี๋ยวดู จึ๊ก
เออให้ช็อตหนึ่งตัวครับ
เอ้า
ไอ้กิ๊บ
เอ้า
เอื้อ
ไอ
เอื้อ
ไอ
เอื้อ
ไอไอไอ เฮ้ย
เอื้อตาย
โอ
ลม Fail ฮะ
้
โทษทีเลือก hunter
เน่าหมดครับ
over
โทษทีเลือก hunter
ต้องไปรอดูติดตามตอนต่อไปฮะว่าพวกเขาจะผ่านด่านนี้ได้ไหม
โอ้ย มา